เรามาลองบันทึกวิดีโอกันสักนิดนึงนะครับ ว่าเวลาที่ การบันทึกวิดีโอทำยังไงเนาะ การบันทึกวิดีโอนะครับ สามารถบันทึกได้ในทั้งในลักษณะที่เป็นแบบ คุยกันเป็นกลุ่มเนี้ย ก็บันทึกได้ หรือว่าอาจารย์อยากจะ พรุ่งนี้เช้ามีติดธุระไปไม่ทันนะครับ ต้องไป พาลูกไปเรียนพิเศษนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ต้อง เข้าโรงพยาบาลด่วนอะไรเงี้ยครับ ติดธุระอะไรสักอย่างที่มาสอนไม่ได้พรุ่งนี้นะครับ ก็เลยอัด วิดีโอสดๆที่เราสอนเนี่ยแทนที่จะสอนสดเราอัด แล้วก็ โพสต์ไว้ให้เด็กเข้ามาดูวิดีโอที่เราโพสต์เป็นแบบสอนอธิบายตรงนี้ครับ จะทำอย่างไรเนาะ อันนี้เหมือนกันเนาะอันนี้สมมติว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ก็อัดได้เหมือนกันนะคลิก 3.3 จุดนะครับ start record ตรงนี้ก็อัดได้ หรืออีกแบบหนึ่งผมขออนุญาตวางสายก่อนนะครับ ผมจะสมมุติว่ากรณีที่ในไทม์ไลน์อย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ แล้วผมคลิก Meet Now อย่างนี้นะครับ นี่ทุกคนอื่นไม่ต้องจอยก็ได้นะครับ ผมกด Meet Now ไปนะครับ กด Meet Now ไปตอนนี้ผมมีสมาชิกคนเดียวนะครับ ดู People นะครับ ที่ current meeting อยู่มีคนเดียวนะครับ ผมก็สามารถที่จะกด recording สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ ครูไม่ว่างนะครับ เนื่องจากติดธุระด่วนนะครับ ต้องพาแม่ไปหาหมอนะครับ ก็เลยไม่ได้มาก็ขออนุญาตอัดวิดีโอสอนล่วงหน้าไว้นะครับ วันนี้จะอธิบายถึง Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams เป็นโปรแกรมไว้ติดต่อสื่อสารในองค์กรนะครับ Microsoft Teams นะครับ ก็จะมีแบ่งส่วนเนื้อหาย่อยๆภายใน Microsoft Teams ได้ด้วยการแบ่งเป็น Channel ต่างๆนะครับ ซึ่ง Channel ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดแบบ Standard กับแบบ Private นะครับ นักเรียนก็สามารถลองสร้างกันดูเองได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าผมบันทึกเสร็จแล้ว ผมก็กด ปุ่มจุด 3 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกด stop record stop record ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะครับ stop record ก็กดhang up ไปด้วยนะครับ วางสายไปเลยนะครับ กลับมาดูที่ไทม์ไลน์นะครับ ว้าว มันเร็วมากนะครับ ปกติช้ามากนะครับ เวลาที่เรา record อะไรไว้แล้วมันจะขึ้นมา ใช่นี่ไหมของผมอะ จำไม่ได้แล้วว่าไหน อ้าว นี่เป็นอนันต์ ทำไมของเราไม่ขึ้น นะครับ มันก็เวลาเราคลิกโพสตรงไหน มันก็จะรอสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมานะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็ว ขึ้นอยู่อะไรหลาย ๆ อย่าง ผมเคยช้าสุดคืนนึงครับ ที่พูดยาวๆนะครับ คือมันต้องไป render ไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างบีบอัด แล้วก็เก็บไว้บน วิดีโอเซิร์ฟเวอร์ และมันไม่ได้เก็บ Copy เดียวนะครับ มันจะเก็บหลาย ๆ Copy สังเกตเคยเห็นดู YouTube ไหมครับ เวลาเราคลิกปุ๊บ มันจะมีบอกว่าความละเอียดเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ครับ มันจะทำ หนึ่งความละเอียดก็เก็บหนึ่งไฟล์ครับ นึกออกไหมครับ แล้วมันก็จะโยนไฟล์นั้นให้เรานะครับ ก็มันก็เสียเวลาในการ render นิดนึง นี่พูดถึงเรื่องการอัดนะครับ ก็ขออนุญาตเรื่องของการจัดการวิดีโอที่เราอัดไว้มาแล้วนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว เราจัดการอะไรได้บ้างกับวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับ 1 ลบครับ ไม่อยากให้ใครดูนะครับ ถ้าผมอัดไว้อย่างนี้ นักเรียนที่มาที่หลังนะครับ ก็สามารถคลิกปั๊บ เข้ามาดูนะครับ ก็สะดวกนะครับ เป็นวิดีโอแบบนี้ก็ผมว่าเผลอๆสะดวกกว่า
ต้อง
ไลฟ์อีก
พาแม่ไปหาหมอนะครับ
เฮ้ยทำไมลอยหน้าลอยตาอย่างกับตุ๊ดเลย
ก็เลย ไม่ได้มาขออนุญาตแบบ standard กับแบบ private ผมก็
นะ นะครับ
stop เล็กนี้จะอธิบายถึงก็เลย
ก็คลิกแบบนี้ครับเพื่อเลื่อนดูได้นะมันก็สะดวกแบบนึง
ไม่ได้มาขออนุญาตอัดวิดีโอ
ทีนี้ผมไม่ชอบวิดีโอนี้ไม่อยากให้ใครเห็นนะอายนะครับ เดี๋ยวกลัวลูกมาดูแล้วอายนะ ดูรอยหน้ารอยตาแปลกๆ วิธีการจัดการกับมันนะครับ ผมคลิกจุด3จุดด้านหลังวิดีโอที่เราบันทึกไว้แล้ว คลิกจุด3จุดที่ด้านหลังของวิดีโอที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะจัดการกับวิดีโอที่เราบันทึกไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คลิก Open in Microsoft Stream Open in Microsoft Stream นะครับ คลิกปั๊บ มันจะไปเปิดหน้าเว็บแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Microsoft Stream ตัวนี้คืออะไรคือเหมือนเป็น YouTube ของ Microsoft เป็นเฉพาะภายในองค์กรเรา มันดียังไงกว่าไปใช้ Microsoft ตัวนี้เก็บอยู่ในที่เราครับ เรามีสิทธิ์จัดการเต็มที่ทุกอย่างไม่ต้องกลัวรั่วไหล กำหนดสิทธิ์เองได้ มันดีกว่าข้างนอกตรงนี้ครับ นี่เราเข้าไปจัดการเนาะ เราทำอะไรได้กับวิดีโอตัวนี้บ้างนะครับ เข้ามาปุ๊บ คลิกจุด3จุดด้านหลังด้านล่างตรงนี้นะครับ delete ได้เลย delete ปุ๊บคนอื่นก็ไม่เห็น อันที่2 trim trim คืออะไรครับ trim คือเล็ม คลิป เรียกคลิปก็จะดูเสียวไปนิดนึง เล็มใช้เรียก ตัดหัวตัดท้ายครับ ว่าให้มันหดเข้ามาให้มันพอดี เพราะส่วนใหญ่แล้วส่วน เราเริ่มต้นการพูดเรามักจะเงงงนิดนึง แล้วเวลาจบเราจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะไปหากดปุ่มตรงไหนปิดหยุดใช่ไหมครับ เราก็สามารถมา trim อย่างนี้ครับ กด trim ปั๊บ สังเกตนะครับ มีไทม์ไลน์เหมือนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเลยปึ๊บ ก็มาเลื่อนตัดต่อนะครับ ว่าจะเอาสักแค่ไหน เลื่อนหัวเลื่อนท้ายมานะครับ สมมติเอาแค่นี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ต้อง preview ดูเนาะ กดไปตรงนี้แล้วก็กด
เรียนก็สามารถลองสร้างกันดูเองได้นะครับว่า
space bar นะครับ ก็กด space bar เพื่อจะเคาะให้มันเลื่อนไปอย่างนี้ครับ เพื่อจะดูส่วนไหน เหมือนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเลยเนาะ แต่มันเป็นตัวเล็กๆ ที่สะดวกในการใช้งานนะครับ แบบที่1นะครับ ผมขอ cancel ไปนะครับ ไม่ตัดต่อ แบบ lost any change นะครับ ไม่ตัดต่อ แบบที่2นะครับ เราจัดการอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ก็มาดูคลิก dropdown ขึ้นมา replace video วิดีโอนี้ไม่สวย อัดใหม่ครับ แล้วค่อยอัปโหลดขึ้นไปทับแทน แบบไม่ถูกใจอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ ก็อัด move ขึ้นไปทับแทนได้นะครับ แล้วมันก็ยังไปโผล่ในไทม์ไลน์ที่เดิมนะครับ นี่ก็อัดไว้เฉยๆ อันที่ 3 เราดาวน์โหลดวิดีโอได้ ดาวน์โหลดเพื่ออะไร เอาไปโพสต์ขึ้น YouTube หรือว่าไปแชร์ที่อื่นได้ครับ ดาวน์โหลดได้นะครับ หรือทำอะไรได้อีก อย่างเช่น ผมกลัวเด็กไม่สนใจ ผมอัดไป 2 ชั่วโมงครึ่งอย่างนี้นะครับ ผมอัดวิดีโอไป 2 ชั่วโมงครึ่ง ผมบอกว่าถ้าผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงจะให้โผล่แบบทดสอบขึ้นมาถามเด็ก เพื่อทดสอบว่ามันนั่งฟังจริงไหมหรือมันแอบสไลด์ข้ามไปโดยที่ไม่ดูอะไรครับ วิธีการนะครับ ด้านขวาดีครับ add form ด้านขวา add form นะครับ ผมก็วิธีการก็คือ เราต้องเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าทำยังไง add form form URL นี่มันต้องเปิดวิดีโอเลื่อนขึ้นมาสักนิดนึงนะ
ครับนักเรียนวันนี้
ว่าเราจะเพิ่มฟอร์มที่
ครูไม่ว่างนะครับ
วินาทีเท่าไหร่นะครับ สมมติเอาแค่นี้เอาที่
เนื่องจากเป็นโปรแกรมไว้ติดต่อ
20 นะครับ สมมติว่าเล่นมาถึงวินาทีที่ 20 ปั๊บ แบบสอบถามผมขึ้นมาเลยวิดีโอหยุดแบบสอบถามขึ้นมา ทดสอบก่อนแล้วค่อยทำต่อ นี่ผมก็พอเวลาตรงนี้คลิกปุ่มนี้ปั๊บนะครับ มันเด้งไปเปิด Microsoft Form นะครับเนี่ยปุ่มเหมือนรูปว่าไปเด้งเพื่อไปเปิดหน้าต่างใหม่นะครับ คลิกปั๊บนะครับ มันเด้งมาเปิด Microsoft Form ครับ พอมาที่ Microsoft Form นะครับ มันก็จะโชว์รายการแบบสอบถามที่ผมสร้างไว้เยอะแยะเลยนะครับ ผมไม่รู้จะทำอะไร ผมเอาความรู้เกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลกดีกว่านะครับ สมมตินะครับ คลิกปั๊บ แล้วผมก็กดแชร์ กดแชร์นะครับ แชร์ที่โลก ขึ้นมาที่โลก อ่ะ กดแชร์ แล้วมันจะขึ้นว่าให้ copy URL ตรงนี้ครับ ก็ copy ไป เพื่อจะเอาไปใส่ใน คลิกเลือกแบบฟอร์มที่เรามีไว้กดแชร์ copy URL เพื่อจะไปใส่ใน Stream นะครับ ที่ Stream นะครับ เราก็เพจ URL ลงไป ปั๊บ อยากจะเขียนคำอธิบายก็ได้ หรือไม่เขียนก็ได้นะครับ ให้มันขึ้นมาที่นาทีที่เอาวินาทีที่ 20 อันนี้ก็แล้วแต่เราเลื่อนไปเลยนะ ปรับไว้ก่อนที่เราจะเพจลงไปนะครับ เสร็จแล้ว add timeline ปรับอ๋อ require อะครับ อะไรนะ เมื่อกี้แบบฟอร์มเราชื่ออะไรนะ จังหวัดเกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลก เกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลกอย่างนี้นะครับ ปั๊บเสร็จแล้วก็ add to timeline เสร็จแล้วถ้าเรามันยังยาวไม่พอเราก็สามารถ add เพิ่มไปเรื่อยๆ ก็ใส่ไปกี่อันก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมวิดีโอสั้นนิดเดียวนะก็เอาแค่นี้พอเป็นตัวอย่างนะครับ add to timeline ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปุ่ม save อะไรเลย โอเค มันน่าจะไปแล้วล่ะ ขออนุญาตกลับไปดูที่ Microsoft Teams ของเรา อันนี้เนาะเราคลิกดูนะครับ มันมาไหม สวดมนต์นะโมตัสสะ <laughs> ขอให้ใช้ได้เถอะลูก เห็นจุดไหมครับมี
ครับนักเรียนวันนี้
มา
ครูไม่ว่างนะครับ เนื่องจากติดธุระด่วนนะครับ ต้องพาแม่ไปหาหมอนะครับ ก็เลยไม่ได้มาขออนุญาตอัดวิดีโอสอนล่วงหน้าไว้นะครับ วันนี้จะอธิบายถึง Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams เป็นโปรแกรมไว้ติดต่อสื่อสาร
อ้าว ไม่ได้ขึ้นมา อาจจะมีปัญหาที่ Microsoft Form นะครับ ปกติมันต้องเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ไม่ได้ผิดพลาดอะไร เพราะว่า Microsoft Form เราไปทำอะไรไว้หรือเปล่า แชร์ Only people in my organization response ถูกแล้วนี่ กดแชร์อีกทีหนึ่งขออนุญาตทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้เพราะอะไร ปิดไปก่อน เอาใหม่อีกครั้งสิ ธรรมดามันน่าจะใช้ได้เลยนะครับ
ครับนักเรียนวันนี้ ครูมิจะอธิบายถึง Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams เป็นโปรแกรมไว้ติดต่อสื่อส
นะมาแล้ว เมื่อกี้อาจจะเพราะว่าเราเปิดค้างไว้นะครับ มันก็เลยไม่ยอมขึ้นนะครับ มันก็จะโหลด จริงๆไม่น่านาน อ้าว ป่วยไปแล้ว เป็นที่ Microsoft Teams นะครับ ไม่รู้ผมว่าอาจจะเลือกฟอร์มผิดหรือไม่สมบูรณ์นะ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ลองดูเนาะ ข้างในมีอะไรนะครับ ปกติมันขึ้นมาปุ๊บเราตอบเสร็จกด Submit ปุ๊บ วิดีโอก็จะเล่นต่อไปครับ นี่ทีนี้ก็กด Continue
ารในองค์กรนะครับ Teams นะครับ Microsoft Teams เป็นโปรแกรมไว้ติดต่อสื่อสารในองค์
เอาลองกดเองเอา ไม่ยอมขึ้นมาอยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่น่ายาก ไม่ขึ้นนะ น่าจะเป็นที่ฟอร์มนะครับ ช่างมันไปก่อนนะครับ แต่ขั้นตอนประมาณนี้แหละ มันทำได้ ผมเคยทำนะครับ แล้วก็ทำได้หลายอันแล้ว นี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของเจ้าตัวฟอร์มเองนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ ประมาณนี้ เขาบอกว่ามีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เรา ไลฟ์สดก็คือ ถ้า bandwidth มันช้าๆ ไม่ต้องไปแชร์แบบ เป็นไฟล์ PowerPoint ครับ มันจะโหลดช้า ถ้าเราแชร์เป็นแบบเลือกแชร์แล้วเลือกแชร์ไฟล์ PowerPoint มันจะช้า ให้เลือกแชร์แล้วแชร์เป็น Desktop หรือว่าแชร์เป็น Windows ครับ จะเร็วกว่าก็คือเราเปิดโปรแกรมในเครื่องเราเลย แล้วก็capture หน้าจอส่งไปครับ จะเร็วกว่านะครับ